สวัสดีครับ มาพบกับติดเกาะ Channel กันนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูปลาวาฬเกยตื้นที่ประเทศ Iceland นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหน้าที่ดูปลาวาฬแล้วนะครับผมนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปลาวาฬได้มาเกยตื้นนะครับผม แล้วก็ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ก็แผ่นดินไหวบ่อยนะครับ ที่ประเทศ Iceland ตอนนี้นะครับผม ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็จะเข้าหน้าหนาวของประเทศ Iceland แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ นานานะครับ ผมก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ ที่ปลาวาฬมาเกยตื้นนะครับผม ไปชมกันด้วยกันเลยนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาถึงนะครับผม ชมปลาวาฬเกยตื้นกันนะครับผมที่ประเทศ Iceland นะครับผมนี่ครับ ก็ตายแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็ผมคิดว่าสภาวะอากาศ เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ โลกร้อนหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ประเทศ Iceland ก็จะมีแผ่นดินไหวตลอดเลยนะครับ แล้วก็อากาศก็ไม่ดีด้วยนะครับผม ก็เลยทำให้ปลาวาฬมาเกยตื้นนอนตายอยู่นะครับผมเนี่ยครับตัวใหญ่มากเลยครับผมก็ประมาณสัก 3-4 ตันได้เลยนะครับผมนี่ครับ ตัวใหญ่ครับ ดูครับผม นี่ครับก็มีบาดแผลอยู่ตรงกลางนะครับผม ครับผมก็จะไปถ่ายด้านหน้าให้ทุกคนได้ดูนะครับผม นี่ครับ ผู้คนก็แห่กันมาดูใหญ่เลยนะครับผมปลาวาฬเกยตื้นที่นี่นะครับผม นี่ครับดูอีกมุมนะครับนี่ครับดูครับก็มีเด็กน้อยมาเล่นด้วยนะครับผมนี่ครับ อากาศดีนะครับแต่หนาวนะครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่ครับผม ประมาณสัก ช้าง2ตัวได้เลยนะครับผมคิดว่านะครับ ตัวใหญ่มากครับ ประมาณสัก 4-5 ตันได้นะครับไม่ใช่ 2-3 ตันนะครับผม นะครับ คลื่นแรงนะครับอันตรายนะครับผมชมครับ เป็นปลาวาฬที่ตายแล้วนะครับมันนอนเกยตื้นอยู่นะครับผมที่ประเทศ Iceland นะครับผม เด็กก็ ขึ้นไปยืนเล่นนะครับ นะครับ ดู มีกลิ่นแล้วครับทุกคนตอนนี้เขาก็ตายไปประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับผม นี่ครับ คนก็แห่กันมาดูกันใหญ่เลยครับผมนี่ครับผู้คน แห่กันมาดูปลาวาฬนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะไปถ่ายด้านนู้นให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับผม ชมไปด้วยกันนะครับ กับของดีของแปลกที่ประเทศ Iceland นะครับหาดูได้ยากนะครับผม นี่ครับ ดูฝั่งนู้นต่อครับ นะครับ ดูฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมก็มาถ่ายด้านหางให้ทุกคนได้ดูนะครับผมแต่ย้อนแสงสักหน่อยนะครับผม นี่ครับ ดูครับ ดูกันใกล้ๆเลยครับผมนี่ครับเด็กน้อยเขาก็เล่นหางอยู่นะครับผมอุ้ย sorry นี่ครับ นี่ก็คือส่วนหางนะครับผม นี่ครับ มีบาดแผลครับผม นี่ก็เป็นส่วนหางนะครับผม ก็ตัวไม่ใหญ่นะครับผม นี่ครับ มีขนาดไม่ใหญ่นะครับผม ถ้าใหญ่แล้วจะขนาดไหนนะครับผมชมไปด้วยกันนะครับดูครับ ถ่ายใกล้ๆเลยนะครับผม นี่ครับ ลมแรงครับ หนาวครับผม ครับ ครับ อยู่ใกล้ๆนะครับท้องลายเลยครับผมนี่ครับ เด็กน้อยเขาก็ชอบกันใหญ่เลยนะครับผม ครับ ครับเราก็จับดูกันเขาไม่กลัวกันเลยนะครับผม เอาใกล้ๆครับ อุ้ย สนุกกันใหญ่เลยนะครับเด็กๆนะครับผมนี่ครับ แต่คน Iceland เขาสันนิษฐานกันว่า สภาวะอากาศไม่ดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ปลาวาฬได้มาเกยตื้นนะครับผม แล้วก็ ช่วงหน้านี้ก็จะมีแผ่นดินไหวบ่อยนะครับผม ครับ
Nei, jú, það er ógeðslega mikið lykt hérna. Jú, það lyktar.
ตัวใหญ่มากครับทุกคน คลื่นแรงครับ ครับ ชมไปด้วยกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติดเกาะ Channel ด้วยนะครับผม ไว้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมอีกนะครับผม ถ้ามีอะไรดีๆที่ Iceland ผมก็จะไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผม นะครับ บรรยากาศปลาวาฬเกยตื้นวันนี้นะครับผม ครับ นี่ครับ ปลาวาฬเกยตื้นนะครับผมที่ประเทศ Iceland นะครับผม ครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับผมนะครับ ผมจะไล่จากด้านหัว ไว้ทุกคนได้ดูถึง ด้านหางเลยนะครับ นะครับ เด็กน้อยก็มายืน ชมกันใหญ่เลยนะครับผมนี่ครับ นี่ก็เป็นสะดือของเขานะครับผมนี่ครับ นี่ก็หางครับ นี่ส่วนหางครับผม นี่ครับ ผมก็จะไปถ่ายด้านนู้นให้ทุกคนได้ดูนะครับ กลัวคลื่นนะครับผม นี่ครับ ก็ด้านนี้ครับผม จะย้อนแสงสักหน่อยนะครับ Amazing เลยนะครับผม โอ้หาดูกันยากนะครับผม ครับ เขาก็มีบาดแผลเต็มตัวเลยนะครับ นี่ครับ ดูคลิปเขาครับผม เก็บ ให้ทุกคนดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับผม ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติดเกาะ Channel ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมอีกนะครับผม นะครับ หนาวครับทุกคน จะดูอากาศดีอย่างนี้นะครับแต่หนาวนะครับผมอากาศวันนี้ก็อยู่ที่ 9 องศานะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับริมฝั่งทะเลนะด้วยนะครับผมเลยหนาว แรงมากเลยนะครับ ผู้คนก็ มาดูกันตลอดเลยนะครับผมนี่ครับ ก็เป็นโขดหินนะครับผม เดินลงมาครับผม บรรยากาศดีนะครับผม ครับ พอปลาวาฬนี่ก็ตายมาประมาณ2 วันแล้วนะครับผมนี่ครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ก็อยู่ใน เมือง หลวงเรคยาวิกเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวครับตอนนี้ผมก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูอีกสักนิดนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนโขดหินด้านบนแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นปลาวาฬที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะครับ ก็เป็น ทะเลนะครับ ริมฝั่งทะเลนะครับ นี่ครับ ก็ด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นเมืองหลวงเรคยาวิกของประเทศ Iceland นะครับผม นี่ครับด้านหน้า นี่ก็เป็นโบสถ์ใหญ่ของประเทศ Iceland นะครับผม นี่ครับ โอเคนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ติดเกาะ Channel ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ รอติดตามนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปที่ไหนหรือทำอะไรที่ไหนอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม